รอดสักที เฮีย เดี๋ยวว่ากูจะเจอดินแดงหรือเปล่า
ไปไหมชั้นสาม
อ้าวเราไม่ได้ไปชั้นสาม
ชั้นสี่
สรุปชั้นไหนกันแน่ ไม่ใช่ชั้นสามหรอ ถ้าไปได้ก็ใช่เว้ย
แล้วเราก็ต้องเก็บอย่าลืมเก็บนะ
กูยังชอบเลย
ไปมึงเปิดแล้วมึงไปเลย แล้วต้องไปแอบในตู้อีก
มันต้องแอบแอบสมควรแล้ว แค่นี้มันก็ไม่หนีเราละ ใช่ไหม เดี๋ยวยัง เดี๋ยวกูต้องจุดไฟก่อน หรือยังไง อุ้ยโอเคเนี่ยมัน ไม่น่าจะแล้วมั้ง ไม่ต้องรอหรอกไอ้เหี้ยลองทำไมก็ไม่ โอ้ยเหี้ยห้องเหี้ยเนี่ยแหละสัตว์ ไม่ได้ทำกูกลัวหรอกทำกูหัวร้อนไอ้เหี้ย ไอ้ผีเหี้ยเนี่ยแหละสัตว์ กวนตีน ไม่ไม่มีธูปต้องไปหาธูป หาตรงนู้นโอเคไม่ได้ ต้องหาธูปเว้ย
เนี่ยโต๊ะ
หลบไปที่นี่ไม่พอนะทีมต้องหลบไปที่เบลอีก มันตี
ใช่อีก
ไม่โดน เบลอยู่ข้างหน้าเรา
โต๊ะโต๊ะหลังโต๊ะหลัง
เราก็ต้องทางนี้ เบลอยู่ข้างหน้า รออีกรอบแล้วกัน หัวแตก หันไปดิ หันมา โอเค ปักแล้วไงต่อ
ตามจะหายด้วย เหี้ยมันก็จะวิ่งมา ยา เอาตู้
เฮ้ย
รีเมทมันเป็นเอา
มันไม่เข้าอ่ะ ทีนี้ก็ต้องรีบไปปัก มีอะไรบ้างวะแป๊บนึงนะเผื่อมีอะไร อ๋อ
เอาเหล็กไปมือหนึ่ง เป็นสตัน ไอ้เหี้ยกูตกใจ
กินแล้วยังเหม็นอ่ะ ไม่แปลก
ใช่เหรอ ไม่ได้กิน
หรอแย่แล้วทีม
จมูกตันไอ้เหี้ยมันจะ มูกไหล
แล้วกูต้องไปไหนอ่ะ
แอบตรงนี้ก่อน รอมันเดินมานี่มันจะออก
แล้วอีเบลอ่ะ ตามเบลไปใช่ปะ
จะตาม
ใช่เราต้องตามเบลไปเว้ย มีอะไรวะข้างใน จิตแม่
ไม่ไม่ไม่วิ่งไม่วิ่ง ไม่แค่เดินเข้ามาเฉย
กูรู้ไม่โดนหรอก
อะไรมันต้องกรีด
อะไรอ่ะ เข้าตอนนี้ก็ทันเลย
กูรู้สึกว่า ของเรื่องแปลกๆแล้ว
ไม่บอก แล้วกูต้องไปไงอ่ะ
ก็
อ๋อรู้แล้วจะไปไง
กูได้แฟนตัวยงจากสุวรรณสิทธิ์
กูรู้แล้วไปไง
ตึงเกินเนี่ย
กูรู้แล้วไปยังไง อุ๊ยเอาดี ก้มอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยปิดนะเว้ย ต้องหลบยังไงให้สุดสายตามไว้เหี้ย จะเดินยังไง เดี๋ยวเดินทางนู้น แล้วกูก็จะรอด โอเครอดละ อ่า ที่กูเดินเข้ามาในห้องโคตรข้างในเลย
แล้วไง
เอาอะไรอ่ะ
จะต้องจากที่ไหน
กูเริ่มใหม่ไง
ด่าเลย
ตามกูมาใช่ไหม สรุปกูไปผิดทาง นี่มัน อะไรอ่ะโอ้
หยิบเบาๆก็ได้ซ่า
กูรอด
ก็
อ๋อ บัก
ไม่ใช่บั๊ก
บัก
ซาวบั๊ก แรงบ่อยบั๊กเลย
ไอ้เหี้ยโอเคน่าจะเซฟแล้ว เดี๋ยวได้เพลงผีสองรอบอ่ะ แม่งบักเฉย เกมบักเลย โอเครอดละ
คิดถึงมาอยู่ที่นี่อยากมาอยู่ที่นี่ครับ
เหี้ย
แต่ไม่รู้ว่าอยู่
เกมแม่งบักไอ้สัส
เราเดินเปิดเป็นนอนแล้ว
เออละ
อยู่ยันเช้าเลย
ไม่เอา
นะ
อยู่จนเช้าทำแพ้อะ จะหลับบนรถไง
อืม ตีสองแล้วเนี่ย
หรอ
เออ
หรอ
ใช่
แล้วกูต้องทำไงต่อนะลิ
จบ ห้องน้ำจบ
ใกล้ถึงห้องบอสละ
อีกแล้ว
กูว่าแล้วกูต้องไปตรงไหนจำได้ละ ต้องไปทางนี้ไอ้เหี้ย
เอาล่ะตัดคลิปเป็นชั่วโมง
ชิลแค่ชั่วโมง ตอนใน iPhone ชิวๆอ่ะ
อ๋อตัดไอโฟนไหมกูส่งให้
อย่าเลย
แอร์ดรอปให้เลย
ต้องไปไหนนะ
เชี่ยวตกใจนึกว่าเครื่องค้างไอ้สัส
ไม่เราต้องไปไหน
นั่นแหละไปเอาไปแล้ว
อ๋อ เราต้องเอากุญแจตรงนี้
หยิบ
อ่าแล้วแล้วเราต้องออก
แย่แล้วไม่วิ่งมาไม่วิ่ง เปิดไฟได้
แต่กูลังเลไปแล้วเดี๋ยว แล้วก็ออกเลยวะทางนี้นะ
เออ
ทางนี้มันล็อก ว้ายรอดไอ้เหี้ย โอ้โห อ๋อมันต้องดับเทียน
เราก็ต้องไปอบโอ่ง
ดับเทียนจนครบประตูอาจจะเปิดก็ได้
แล้วเทียนอยู่ไหนวะ
อ๋อไอ้เหี้ย ต้องกลับไปดับเทียนให้หมด
อย่าบอกนะมึงเดินผ่านมาเทียนไม่ได้ดับเลย ไม่ชิว ชิบหายแอบหลังมือหลังมือ
ดูเร็วดูเร็วดูเร็ว ไม่เข้าไปผิดจ้า ห้องมันน่าเข้าอ่ะ
ไม่ชิวแกดี
ทำไมมึงไม่เข้าห้องนั้นไปห้องนั้นไม่น่าเข้าจะตาย
ไอ้หมดจ้า ปาก ไอ้สัส
มันจะหันหลังมาแม่งชอบแบบงึ้งงักงึ้งงัก
จะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่หันเว้ยแต่มันจะเดินกลับมาเลยเว้ย
แล้วก็จะเอ
อ่า
แล้วเทียนในห้องน้ำมีปะวะลืม อุ้ยขาสวยว่ะไอ้เหี้ยเบล
อยากเห็นแม่งตอนชีวิตมันเป็นหรอ
อยากเห็นอ่ะ ห้องน้ำมีปะวะ
มีมั้งไอ้เหี้ยสว่างโลด
มี มันเข้าไปทางไหนวะ
อืมอืม อืม
เออใช่ในห้องนี้จำได้
ไอ้สัตว์โคมไฟแม่ง
โน่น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  แล้วก็ตรงนั้นปะ ในห้องเนี้ย
ตามสายสิญจน์ไปดิ
ไหนใส่สิทธิ์มึงวะ
มันก็เปิดไฟดิฮะ เปิดไฟ
อ๋อ
เดินกลับเดินกลับเดินกลับ มันมองเห็นแล้วแปลก
มันจะเข้าห้องไหนก่อนนะ
ไม่ต้องลังเลเดินไปเฉย
เรียน เดี๋ยวดูมันเข้าห้องก่อนว่ามันจะเล่นห้องไหน เก็บไปเล่นห้องนู้น
ไปห้อง
เราก็ไปสิครับเราคุยอะไรล่ะ
คุณคุณคุณน้องมาช่วย
อะไร
ว่าปฏิแต่ ไอ้คิดยังไม่จบ
ได้เลย ไม่เหลือที่นึงหรอตรงไหนอะ
ไปเอาเป็นมือ ดีแล้วเป็นตากล้องส่วนตัวให้
ตรงไหนวะ
เนี่ยมันตรง นี่ไงเทียน อ่า เจ
ด่าตัวเองดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งกูโง่เองแหละไอ้สัตว์
แป๊บนึง มันจะบอกว่าแม่งยังไม่จบแต่ต้องเจอหมวก
ไม่มี
อะไรวะ
กูจำไอ้พวกนี้ไม่ได้แล้วว่า
มันมีด้วยเหรอ อันเนี้ย จำได้ว่าไม่มีวะ
มีแต่กูจำไม่ได้แล้วไงเราเล่นกันแบบโคตรมหากลัวเลย
อวยหุ่นเลยดิเหี้ย
หุ่นอะไรทีมึงจำผิด
เฮ้ย
มึงจำผิดภาคแล้วไอ้สัตว์
อ๋อเป็นตอนจบนี่หว่า
แล้วมันตอนจบไอ้เหี้ย
ใช่ มึงไม่ตามโปรไฟล์เลย แล้วก็จะเจอเบลตรงที่เนี่ยเนี่ยตรงเราเจอเบล
ไม่เจอ เนี่ยเหรอ ฮะ ฮะ
เดี๋ยวนะ มา
ยังไม่มีแผ่นเลยไอ้เหี้ย
มามาขอเดินบ้าง
อ่ะเดินเดินเดิน ยังไม่เจอหรอกทีมแก้ปริศนาไอ้สัตว์ นี่ปะ เอออันนี้แหละ ชิ้นที่สองปะ เฮ้ยเหี้ยนี่มันไออุ่นโกนไม่ใช่ กูแม่งแน่ประตูแล้วไอ้สัตว์ นู่นข้างหลัง
เอาแล้วหันมาเจอเหี้ยมันหรอ
ไม่ใช่นี่ไดอารี่เจน
เฮ้ยหันไปเฮ้ย ระวัง
วินี่มันเก้าอี้แม่ง เหี้ย โคตรคลาสสิกอะไอ้
เออเปิดไม่ได้
นู่น
นี่ไง
เข้าไปดิ โอเคเจอแล้ว นี่แหละชิ้นที่สามแล้วชิ้นที่หนึ่งอ่ะ
นี่ไปเจน
ไม่ใช่เดี๋ยวไป อันนี้เข้าได้ปะ ไม่ได้
นี่ไงห้องที่มีตัวเลขข้างหลังอ่ะ
ไหน
เนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้มีห้องเดียวละ เหลือห้องท้าย
โว้ยใช่ อาจจะลงสิ
โอ้โห อ่ะ ลองไปเอาเท่าที่มีก่อน เอาก่อน เข้าใกล้ๆก่อนไหม ห้าทีม
แปด
เปลี่ยนแผ่นดิ เปลี่ยนแผ่นเปลี่ยนแผ่น เราเก็บมาแค่สองแผ่นนี่หว่า เอาเอาใหม่
หนึ่ง
ไม่เราเก็บมาแผ่นเดียว เราเก็บมาสองแผ่น What the fuck?